เปิดไปไป เฮ้ยคันเบ็ดฉัน เอาเอาเอาไม่ยอมเอาเออไม่ยอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักกอล์ฟตกปลานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับผมเป็นรอกdaiwa รอก Daiwa Garuda ที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับผม ก็ยังไม่ทำสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรอกใน rate ที่ กลางๆนะครับ ไม่ได้แพงจนสูงจนเกินไปนะครับ เราสามารถ เอามาใช้กันได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ผมเห็นแล้วว่ามันดีพอสมควรก็เลยซื้อมาลองรีวิวให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับที่เราจะซื้อนะครับผมโอเคสำหรับรอกตัวนี้นะครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนเป็นรอกราคาที่อยู่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทแล้วแต่เบอร์นะครับผมมีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน นะครับผมแต่ ห้าพัน จะมีหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับโอเคผมไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมากมายแค่จะมารีวิวตาม การใช้งาน แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำความเห็นส่วนตัวแล้วก็ใครจะเห็นต่างนะครับ ก็ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมความเห็นของผมกันดีกว่านะครับโอเคก็จะเริ่มเลยผมจะมีรอกมาเปรียบเทียบทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม ตัวประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนเลือกกันได้อย่างง่ายนะครับโอเค โอเคไปดูที่การ unbox กันดีกว่านะครับ Garuda นะครับผม Daiwa Garuda นะครับ นี่เป็นตัว สองพันห้าร้อย นะครับผมโอเคเรามาดูสเปคกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะระบุให้ฟังนะครับ รอบหก ต่อสองต่อหนึ่งนะครับต่อการหมุนหนึ่งครั้งนะครับผมน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับส่วนเบรกเนี่ย max drag อยู่ที่สิบกิโลกรัมหรือว่ายี่สิบสองปอนด์นั่นเองนะครับส่วนรอบ การเก็บสายต่อครั้งอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับแล้วก็ลูกปืนหกเยอะมากนะครับผมเยอะมากๆโอเค นี่นะครับเขาจะมี เป็น ให้เราดูว่า เป็น ชิ้นส่วนของรอกนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ เหมือนเป็นโปรแกรมนั่นแหละ นะครับโอเคเราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับเป็นตัวรอกนะครับผมนี่ ในกล่องก็จะมีใบรับประกันนะครับผม ใบรับประกันหนึ่ง นะครับผมแล้วก็มี แค่นี้นะครับแค่นี้สำหรับรอกนะครับผม ซื้อรอกไม่ซื้อรถยนต์นะครับไม่แถมไม่เยอะแยะอยู่แล้ว โอเค ก็ ไปดูนะครับที่ตัวรอกอันนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับผมแต่ก็อยู่ในสภาพที่ กำลังสวยอยู่นะครับไม่ได้มีรอยอะไรหนักนะครับผม โอเคสำหรับรอกตัวนี้นะครับเป็นแขนคู่เบอร์ สองพันห้าร้อย ทำไมผมถึงซื้อตัวนี้เป็นแขนคู่ผมมองว่ามันคุ้มครับกับ ราคาประมาณนี้นะครับผมในเรท ซื้อเนี่ย สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเป็นแขนคู่นะครับราคาเทียบใกล้เคียงกับอีเมอร์แต่ว่าจะต่ำกว่าเฟรมนะครับผม สำหรับคนที่มองหาว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้จ้างจากไดว่าหรืออะไรนะครับ นี่นะครับ spool เนี่ย เป็นแบบนี้ มีช่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็โรเตอร์เนี่ยเป็น air ball เหมือนเดิมนะครับผมแขนกว้างแบบกลวงนะครับแล้วก็เบรกเนี่ย โอเคนี่นะครับ เบรกเนี่ยเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ แน่นนะครับตามสไตล์ไดว่านะครับเบรกเขาจะหนึบ นะครับผมแน่นมากนะครับนี่ นะครับข้างในเป็นแบบนี้คลิกเสียงนะครับ เป็นคลิกเสียงแบบปกตินะครับนี่มีลูกปืนนะครับอันนี้มีลูกปืนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยผมก็ไม่ได้ผ่านะครับโอเคแต่อันนี้จะมารีวิวแบบ โดยองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมฟังเพื่อการตัดซื้อให้มันตัดสินใจซื้อได้มันง่ายขึ้นนะครับสำหรับรอกนี้เป็นรอกแขนคู่นะครับนี่คือแขนคู่ในราคา สามพัน นิดๆนะครับผมผมบอกได้เลยถ้าคุณเคยซื้อฟูโก้นะครับผมมันเป็นรอกอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมาค่อนข้างดีสำหรับงานปลาโดยตรงนะครับผม หนึ่งรอกตัวนี้น้ำหนักเบาโอเคแต่เราจะไม่ได้พูดถึง Daiwa Fugo ในคลิปนี้นะเพราะผมเคยรีวิวไปแล้วลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Daiwa Fugo อันนี้กับอันนี้นะผมราคาสูสีกันมากๆนะครับผมเรื่องทั้งตัวมันคือแม็กซิลเหมือนกันทุกคน แต่มันต่างอะไรกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ น้ำหนักรอกเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัมนะถือว่าหนักไหมสำหรับผมมันไม่หนักนะครับสำหรับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับซึ่งเรามาดูกันดีกว่า เพราะว่าเนี่ยเรามี option หลายอย่างที่เราเลือกได้เราสามารถลดน้ำหนักได้จาก spool นะครับเราจะซื้อ spool แต่งมาเปลี่ยนมันก็ลดไปอย่างต่ำก็คือสิบกรัมนะครับสำหรับ spool นะครับ อ่า นี่นะครับเป็น Daiwa Garuda แล้วเรามาดูกันนี่ Daiwa Frame ครับ Daiwa Frame ของผมเอง ครับผม ผมเพิ่งถอดเสากระโลมออกนะครับนี่ นี่คือ Daiwa Frame นะครับทุกคนมันอาจจะไม่เดิมเพราะว่าผมเอา spool ออกแขนเอาออกแล้วก็มาใส่เป็นแบบนี้เพื่อลดน้ำหนักมันนะครับรอกตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบกรัมนะครับผมผมฟังฟังกันไม่ผิดสองร้อยยี่สิบกรัมต่างจากตัวนี้แค่ห้ากรัมทุกคน แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะนี่ แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับในเมื่อมันได้ราคาเนี้ยอันนี้คือ สี่พัน กว่าบาท สี่พันห้าร้อย เกือบ ห้าพัน อันนี้คือ สามพัน นิดๆ สามพัน ต้นๆสำหรับใครที่จะซื้อรอกตกปลา แคะตกปลาตกหมึกแคสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับในงานทะเลอันนี้จะตอบโจทย์มากๆเพราะไปเป็นแม็กซิล นะครับผมเวลาเราใช้งานทะเลเนี่ยมันจะมีพวกปัญหาเรื่องเกิดการอาการสนิมขึ้นข้างในนะครับสมมติเราดูแลไม่ดีไม่ล้างทุกครั้งอันนี้จะช่วยได้เพราะมันเป็นแม็กซิลอันนี้ก็แม็กซิลเหมือนกันและอันนี้คือห้าลูกปืนทุกคน รอบรอบได้ว่า Frame ตัวนี้คือ ห้า ลูกปืน ตัวนี้คือ หก ลูกปืน ลูกปืนมากกว่าหนึ่งเลยนะ แต่ราคาถูกกว่า โอเค ผมจะไม่โม้ให้มาก อันเนี้ยรอบห้า อันเนี้ยรอบหก นะครับ เป็นรอบที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยสำหรับใครชอบรอบ high ก็มาตัวนี้เลยนะครับผม ก็ไม่เสียเวลามาก ไปดูที่สเปคข้างกล่องสำหรับสองตัวนี้กันดีกว่า เทียบมันแบบรู้กันเรื่องกันไปเลยนะครับ มีมาแล้วนะครับ เป็น Daiwa Frames รุ่นเก่านะครับ กับ Garuda รุ่นใหม่นะครับผม มาต่อหมัดกันนะครับ นี่ เลือกง่ายๆครับ เลือกไม่ยากครับ เลือกรอก โอเค ทั้งสองตัวเป็น Magsealed เหมือนกัน ตอสทิกเกอร์เกียร์เหมือนกันนะครับผม มี เอ ที ดี เหมือนกัน นะครับ Airball นะครับ Airball Machine Aluminum Screw Handle ผมคิดว่าสองตัวเนี้ยมันมีเหมือนกันนะครับผม คือมันเหมือนกันหมดเลยทุกคน แต่อันเนี้ยมันลูกปืนมากกว่าหนึ่งลูกปืน แล้วคือมัน Magsealed เหมือนกัน แล้วเป็น Double Hand นะครับผมเหมือนกัน แล้วก็ มันอันเนี้ยเป็น spool ตื้นก็จริง แต่อันเนี้ยก็ spool ตื้นเหมือนกันครับ มันเป็น extra high นะครับผม อันเนี้ยมันเป็น spool ตื้นเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมรับประกันได้ว่ามันไม่ลึกมาก spool ไม่ลึกมาก ถึงมันจะไม่ใช่มีรหัส S shallow มันก็ไม่ได้ลึกมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับผม สายนะครับ สาย อันเนี้ย เอาที่เทียบง่ายๆผมมีพื้นฐานอันเดียวคือสาย ศูนย์จุดแปด นะครับสำหรับตัวเนี้ย จะจุได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ มันบอกอย่างนี้นะ เอาง่ายๆ หน้าตัด ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ นะครับ ใส่ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร อันนี้หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันใส่ได้ สองร้อย เมตร อ่ะ ทุกคน มีรหัส S ใส่ได้มากกว่า สิบ เมตรนะครับ อ่ะ เทียบไปเลย อันนี้ใส่สายได้มากกว่า สิบ เมตรนะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคน ทุกคนสามารถประหยัดเงินกันไปได้เยอะมากนะ แต่สำหรับใครชอบ Daiwa Frames หรือว่าชอบใน Daiwa Frames ก็ไปซื้อได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไร นะครับ แต่ผมจะมาบอกถึงความคุ้มค่า เลือกสำหรับความคุ้มค่านะครับ ว่ามันก็ไปได้เหมือนกัน โอเค เรา test ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูดีกว่าว่าไอของแต่งเนี่ยมันใส่ได้ไหมนะครับ มันก็เป็นรุ่นเหมือนกัน คือ แอล ที เหมือนกัน ซึ่ง spool เนี่ย นะครับ spool นี่นะครับ มันไม่ได้ลึกมากทุกคนดูดีๆ มันไม่ได้ลึกมากถึงจะลึกแต่มันไม่ได้ลึกมาก โอเคนะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับ ไม่ได้หนักต่างกันมาก ต่างกัน ห้า กรัมนะครับ โอเค ถ้าเราแค่เปลี่ยน spool ย้ายมา โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนรับชมกันนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง โอเคครับผมก็แปลงโฉมเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เบาลงนะครับ บอกได้เลยว่าเบาลงนะครับ อีกประมาณ สิบ กรัมนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วคุณก็ได้รอกที่มันเบาลงนะครับ ถ้าอยากจะไปแต่งก็ไปซื้อกันใส่นะครับ แบบนี้ นี่เป็นแนวทางนะครับผมถอดแล้วมาใส่เฉยๆนะครับ ให้คนได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมว่านะส่วนตัวผมว่าเดิมๆมันสวย สำหรับเดิมๆมันสวยสำหรับผมนะครับ โอเค ซึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ มันก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นมากๆนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเยอะแยะ แต่ว่ามันทำให้ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับการตัดสินใจ ตกหมึกตกปลานะครับ มาทางนี้ได้เลย เชิญนะครับ garuda นะครับผมเหมาะกว่าอยู่แล้วนะครับผมราคาถูกกว่าคุ้มกว่าทุกอย่างนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ อะไรจากเขานะครับ ซึ่งผมก็มารีวิวเพราะผมชอบตกปลาเฉยๆนะครับ โอเคในสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมและอย่าลืมนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับผมกิจกรรมหนึ่งแสน subscriber ผมจะแจกรอก Daiwa Luvias แอล ที หนึ่งตัว ทุกคนสามารถร่วมสนุกได้นะครับผมสามารถเลือกเบอร์รอกได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกันไปก่อน ลาแล้วนะครับทุกคนไปดีกว่านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ